ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมา เผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าปฐมโลกะธรรมสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง โลกธรรม หรือว่าธรรมะที่มีอยู่ คู่กับโลก เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ย มันก็มีธรรมะ แปดข้อที่อาตมาภาพจะนำมา เผยแผ่ ก็ได้เจอกันทุกๆคน เรามาดูเนื้อหาใจความที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย โลกธรรมแปดประการ ย่อมหมุนไป ตามโลก โลกก็หมุนไป ตามโลกธรรมแปดประการ คือหนึ่ง มีลาภ สอง เสื่อมลาภ สาม มียศ สี่เสื่อมยศ ห้านินทา หกสรรเสริญ เจ็ดสุข แปดทุกข์ ข้อความเหล่านี้ก็มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายอัฏฐกานิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสาม ข้อที่ห้าหน้าที่สองร้อยสอง พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทั้งแปดข้อเนี่ย ทั้งดีและไม่ดีก็ล้วนแล้วแต่เป็น ธรรมะ ที่ว่าเป็นธรรมะก็คือ มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติที่เราจะต้องรู้จัก สิ่งที่ เกิดขึ้นกับตัวเรา และเรา ถ้าดีก็อยากได้ มีลาภมียศ มีสุขมี สรรเสริญ สี่อย่างเนี่ยใครๆก็อยากได้ แต่ว่า ไอ้สิ่งที่ไม่อยากได้แต่ว่ามันก็มีมาตาม ให้โดยที่ว่าไม่ต้องไปแสวงหามันก็มีก็คือ เสื่อมลาภเสื่อมยศ นินทาแล้วก็ทุกข์ ก็แปดประการนี้ จะหาหรือไม่หาเนี่ย มันก็มี มันก็ต้องเกิดขึ้นในชีวิตของคนเราทั้งนั้น เหมือนว่าเราปรารถนาสุขแต่ว่าไอ้ที่เกิดขึ้นก็เป็นความทุกข์อย่างนี้เป็นต้น อยากจะได้ยศบางทีก็เสื่อมยศอยากได้ลาภก็เสื่อมลาภก็นี่แหละเป็นโลกธรรม เราต้องรู้จัก